Honda S Game CHANGING Move The Revolutionary แปดหมื่น บาท มินิดีเซลทรัคโลกยานยนต์กำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน Honda เพิ่งเปิดตัวสิ่งที่กำลังส่งคลื่นกระแทกไปทั่วทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์ รถกระบะมินิดีเซล ในราคาเพียง แปดหมื่น บาท การเคลื่อนไหวที่กล้าหาญนี้จะกำหนดภาคการขนส่งใหม่ โดยสิ้นเชิงในปัจจุบันตลาดรถกระบะมินิถูกครอบงำ โดยผู้เล่นที่มีชื่อเสียง ซูซูกิเครีมีราคาระหว่าง สี่ร้อยห้าสิบ ศูนย์ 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 ห้าห้าศูนย์ ศูนย์ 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 บาท ไดไฮซูไฮเจ็ดอยู่ในช่วง ห้าร้อย ศูนย์ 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 หกห้าศูนย์ ศูนย์ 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 บาท มิตซูบิชิมินิแคปขอราคา สี่แสนแปดหมื่น ต่อ หกแสนสองหมื่น บาท แต่การเข้ามาของ Honda ที่ แปดหมื่น บาท สร้างช่องว่างด้านราคาเกือบ สี่ร้อย ศูนย์ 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 ห้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์ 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 บาท เมื่อเทียบกับคู่แข่งสิ่งที่ทำให้รถคันนี้โดดเด่น ไม่ใช่แค่ราคาเท่านั้น Honda ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลที่ออกแบบพิเศษ ซึ่งให้ประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีเซล ให้ระยะทางที่ดีกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์เบนซินสำหรับผู้ใช้ประจำวันนี้แปลว่าประหยัดค่าน้ำมันหลักหมื่นบาทต่อปีแรงบิดที่ต่ำของเครื่องยนต์ดีเซลที่เหนือกว่าทำให้เหมาะสำหรับการบรรทุกสินค้า และการขับขี่ทางลาดชันกระบะสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง งอ สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมทำให้เหมาะสำหรับการทำการเกษตรไซต์ก่อสร้าง และธุรกิจโลจิสติกส์ขนาดเล็กระบบกันสะเทือน ได้รับการปรับเทียบเพื่อสมดุลความสามารถในการรับน้ำหนักกับความสะดวกสบายในการขับขี่แม้จะมีราคาที่ถูก Honda ก็ไม่ประนีประนอมเรื่องการใช้งานจริงห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวางช่องเก็บของเพียงพอ และระบบควบคุมอุณหภูมิที่มีประสิทธิภาพกลยุทธ์การกำหนดราคานี้เปิดกลุ่มลูกค้าใหม่ทั้งหมดก่อนหน้านี้รถกระบะมินิเข้าถึงได้เฉพาะธุรกิจที่จัดตั้งขึ้นแล้ว และผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์เท่านั้น ตอนนี้นักศึกษาที่ต้องการความคอ ล่องตัวในราคาไม่แพงผู้ประกอบการสตาร์ทอัพที่ต้องการโซลูชัน การจัดส่งครอบครัวที่ต้องการรถคันที่สอง และผู้สูงอายุที่ต้องการการขนส่งที่เรียบง่ายล้วน สามารถพิจารณาเป็นเจ้าของได้ชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือในตำนานของ Honda ทำให้ข้อเสนอนี้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเครือข่ายบริการที่กว้างขวางทั่วประเทศอะไหล่ที่หาได้ง่าย และต้นทุนการบำรุงรักษาที่สมเหตุสมผลช่วยขจัดความกังวลเรื่องความเป็นเจ้าของ ส่วนของแบรนด์ที่สร้างขึ้นมานานหลายทศวรรษผ่านรถจักรยานยนต์ และรถยนต์ให้ความมั่นใจว่าแม้ในราคานี้คุณภาพจะไม่ถูกประนีประนอม มาผลกระทบที่เห็นได้ชัดแล้ว คาดว่ามูลค่ารถกระบะมินิมือสองจะลดลงอย่างมากคู่แข่งเผชิญแรงกดดันอย่างมาก ที่จะตอบสนองไม่ว่าจะด้วยการลดราคาหรือแนะนำข้อเสนอที่เทียบเคียงได้ความเข้มข้นในการแข่งขันนี้ท้ายที่สุด เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคผ่านข้อเสนอคุณค่าที่ดีขึ้นนักวิเคราะห์อุตสาหกรรมมองว่านี่เป็นช่วงเวลาสำคัญบางคนคิดว่ามันปฏิวัติในขณะที่คนอื่นตั้งคำถามว่าการกำหนดราคาที่ก้าวร้าวเช่นนี้สามารถรักษามาตรฐานคุณภาพได้หรือไม่อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาจากประวัติและความเชี่ยวชาญในการผลิตของ Honda ความกังวลเกี่ยวกับ บคุณภาพดูเหมือนจะไม่มีมูลความจริงส่วนใหญ่นี่ไม่ใช่แค่การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ มันคือการปรับเทียบตลาดเชิงกลยุทธ์ ที่อาจกำหนดรูปแบบการเข้าถึงการขนส่งเชิงพาณิชย์ทั่วประเทศรถกระบะมินิดีเซล แปดหมื่น บาทแสดงถึงวิสัยทัศน์ของ ฮอนด้า ในการทำให้ความคล่องตัวเชิงพาณิชย์เป็นประชาธิปไตย